กันยายน 2483 ทางฝั่งทวีปยุโรป ฝรั่งเศสกำลังประกาศสงครามกับเยอรมัน ฝรั่งเศสซึ่งปกครองภูมิภาคอินโดจีนอยู่ จึงได้ขอให้รัฐบาลไทยทำสัญญาไม่ลุกลานกันทางแหลมอินโดจีน ซึ่งรัฐบาลไทยก็ได้ตอบตกลง แต่เมื่อทางรัฐบาลไทยขอให้ฝรั่งเศสปักปันเขตแดนตามแนวแม่น้ำโขงใหม่ โดยใช้แนวร่องน้ำลึกเป็นเกณฑ์ตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและความยุติธรรม ทางฝ่ายฝรั่งเศสกลับตอบปฏิเสธ ทำให้คนไทยเกิดความเครียดแค้น นำไปสู่การเดินขบวนของประชาชนหลายหมู่เหล่า เพื่อสนับสนุนรัฐบาลในการเรียกร้องเอาดินแดนคืนจากฝรั่งเศสให้จงได้ เรื่องราวยุทธนาวีเกาะช้างจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ตุลาคม 2483 เครื่องบินของฝรั่งเศสหนึ่งลำได้บินข้ามแม่น้ำโขงมาทางเหนือจังหวัดหนองคาย เครื่องบินของไทย3ลำขึ้นสกัดกันจนเครื่องบินฝรั่งเศสบินหนีไปทางเวียงจันทร์ นอกจากนี้เครื่องบินฝรั่งเศสยังได้บินล้ำแดนเข้ามาทางกิ่งอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดลึกเข้ามาในแดนไทยประมาณ5กิโลเมตรก่อนจะบินวกกลับไปทางทะเล รัฐบาลไทยได้ประท้วงเรื่องนี้ไปยังรัฐบาลฝรั่งเศส แต่ฝรั่งเศสก็เพิกเฉยและยังคงส่งเครื่องบินมาทำการตรวจการล้ำแดนไทยอยู่เนืองๆ พฤศจิกายน 2483 เครื่องบินโปเตส 25 ของฝรั่งเศสบินเข้ามาทางด้านทิศใต้ของจังหวัดนครพนม ฝ่ายไทยจึงนำเครื่องบินขับไล่แบบฮอก3จำนวน2เครื่องขึ้นสกัดกัน เครื่องบินของฝรั่งเศสไม่ทำการต่อสู้บินหนีกลับออกไป ธันวาคม 2483 รัฐบาลไทยตัดสินใจประกาศระดมพลและสั่งเคลื่อนกำลังทหารประจำชายแดนเพื่อเข้าตีโต้ตอบฝรั่งเศสตลอดแนวชายแดนตั้งแต่ลาวกัมพูชาเรื่อยมาจนถึงทะเลจังหวัดตราดและแล้วเครื่องบินแบบโมรานของฝรั่งเศส5เครื่องก็ได้บินเข้ามาทิ้งระเบิดที่จังหวัดนครพนมถึง10ลูกโดยที่ฝ่ายไทยนั้นได้นำเครื่องบินแบบคอแซจำนวน2เครื่องบินขึ้นทำการต่อสู้ทางอากาศนาน20นาทีเครื่องบินทั้งของไทยและฝรั่งเศสต่างได้รับความเสียหายโดยเครื่องบินของฝ่ายฝรั่งเศสบินหนีข้ามแม่น้ำโขงร่อนตกลงไป1เครื่องซึ่งเหตุการณ์นั้นนับได้ว่าเป็นยุทธเวหาครั้งแรกของประเทศไทย กระทั่ง 16 มกราคม 2484 ฝรั่งเศสได้ส่งกำลังทางเรือรวมทั้งสิ้น 9 ลำแล่นเข้ามาในน่านน้ำไทยทางด้านเกาะช้างหมายที่จะระดมยิงหัวเมืองชายทะเลทางภาคตะวันออกของประเทศไทยเพื่อกดดันให้รัฐบาลไทยถอนกำลังทหารที่ประจำอยู่ตามชายแดนในช่วงเวลานั้นทางราชนาวีไทยได้จัดกำลังเรือ1หมวดเพื่อรักษาพื้นที่อ่าวไทยบริเวณเกาะช้างประกอบด้วยเรือหลวงธนบุรีเป็นเรือปืนยามฝั่งระวางขับน้ำ 2,350 ตันมีนาวาโทหลวงพร้อมวีรพันธ์ซึ่งได้เลื่อนยศเป็นนาวาเอกภายหลังสิ้นสุดกรณีพิพาทอินโดจีนเป็นผู้บังคับการเรือและผู้บังคับหมวดเรือ เรือหลวงสงขลาเป็นเรือตอร์ปิโดระวางขับน้ำ 460 ตัน มีนาวาตรีชั้นสิงหชาญเป็นผู้บังคับการเรือ เรือหลวงชลบุรีเป็นเรือตอร์ปิโดรุ่นเดียวกับเรือหลวงสงขลาระวางขับน้ำ 460 ตัน มีเรือเอกประทินชัยปัญญาเป็นผู้บังคับการเรือ เรือหลวงระยองเรือตอร์ปิโดรุ่นเดียวกับเรือหลวงสงขลาระวางขับน้ำ 460 ตัน มีนาวาตรีใบเทศนสดับเป็นผู้บังคับการเรือ เรือหลวงหนองสาลายระวางขับน้ำ 460 ตัน มีเรือเอกดาวเรืองเพชรชาติเป็นผู้บังคับการเรือ และเรือหลวงเที่ยวอุทกระวางขับน้ำ 50 ตัน ส่วนฝ่ายฝรั่งเศสหมวดเรือเฉพาะกิจที่ 7 ประกอบด้วยเรือลฃามอสปีเก้เป็นเรือลาดตระเวนเบาระวางขับน้ำ 7,880 ตัน ใช้เป็นเรือธงหรือเรือบัญชาการ มีนาวาเอกเลจีเบลังเยเป็นผู้บังคับการเรือและผู้บังคับหมวดเรือเฉพาะกิจที่ 7 เรืออามิลานชาเน่เป็นเรือสรุประวางขับน้ำ 2,165 ตัน มีนาวาเอกตุสแซงเดอเกียฟขู่เป็นผู้บังคับการเรือ เรือดูมองดูวิวเป็นเรือสรุปชั้นเดียวกับเรืออามิลานชาเน่ระวางขับน้ำ 2,165 ตัน มีนาวาโทเลอคัมเวสเป็นผู้บังคับการเรือ เรือมานเป็นเรือช่วยรบซึ่งฝรั่งเศสจัดเป็นเรือสรุประวางขับน้ำ 644 ตัน มีนาวาตรีแม่คาดิเยเป็นผู้บังคับการเรือ และเรือตาอูเรือช่วยรบระวางขับน้ำ 600 ตัน มีนาวาตรีมาร์คเป็นผู้บังคับการเรือ นอกจากนั้นยังมีเรือสินค้าขนาดใหญ่ติดอาวุธอีกหนึ่งลำและเรือดำน้ำอีกหนึ่งลำซึ่งทั้งสองลำหลังนี้ไม่ได้เข้ามาทำการรบด้วย 17 มกราคม 2484 เวลา 6:05 น.เช้าตรู่เครื่องบินตรวจการของฝรั่งเศสแบบโปเตส 25 จากฐานทัพเมืองเรียมในกัมพูชาบินเข้ามาลาดตระเวนที่กองเรือไทยจากนั้นกองเรือของฝรั่งเศสก็ลุกคืบเข้ามาทางด้านใต้ของเกาะช้าง 6:10 น.ทหารบนเรือหลวงธนบุรีกำลังฝึกหัดศึกษาตามปกติอยู่ ยามบนสะพานเดินเรือเห็นเครื่องบินข้าศึกแบบรัว 130 บินมาทางเกาะกูดเข้ามาลาดตระเวนบริเวณเกาะช้างทางเรือจึงได้ประจำสถานีรบแต่ยังไม่ได้ทำการยิงใดๆเนื่องจากเครื่องบินข้าศึกได้บินเลี้ยวไปแต่กลายเป็นว่าเครื่องบินลำนั้นได้บินไปทิ้งระเบิด2ลูกหมายจะเข้าโจมตีเรือหลวงสงขลาและเรือหลวงชลบุรีแต่พลาดเป้าเรือหลวงสงขลาและเรือหลวงชลบุรีจึงได้ใช้ปืนต่อสู้อากาศยานและปืนกลยิงถูกเครื่องบินของข้าศึกลำดังกล่าวจนตกทะเลทางด้านใต้เกาะหวาย ทันใดนั้นเองเรือลฃามอสปีเก้ก็เปิดฉากระดมยิงเข้าใส่เรือหลวงสงขลาทันทีเรือหลวงสงขลายิงตอบโต้กลับแต่ยังไม่มีมุมยิงตอร์ปิโดเนื่องจากจอดหันหัวเรือไปทางฝั่งเกาะช้างเรือลฃามอสปีเก้กระหน่ำยิงกระสุนทำความเสียหายแก่เรือหลวงสงขลาจนเกิดไฟไหม้กลางลำเรือน้ำทะลักเข้าตัวเรือยุ้งกระสุนน้ำท่วมลูกเรือเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก ในขณะเดียวกันเรือหลวงชลบุรีก็ได้ทำการยิงต่อสู้กับหมู่เรือสรุปของฝรั่งเศสที่บุกเข้ารุมโจมตีเรือหลวงชลบุรีถูกกระสุนที่ท้ายเรือและกลางลำเรือจนเกิดระเบิดไฟลุกไหม้ลูกเรือเสียชีวิตและบาดเจ็บหลายนายนอกจากนี้ทางฝรั่งเศสยังได้กระทำการผิดธรรมเนียมการรบทางทะเลโดยใช้ปืนกลกราดยิงทหารเรือไทยที่ลอยคออยู่ในทะเลอีกด้วย 6:20 น.ผู้บังคับการเรือหลวงธนบุรีสั่งถอนสมอและเคลื่อนลำประจำสถานีรบและสั่งให้เรือหลวงหนองสาหร่ายและเรือหลวงเทียวอุทกซึ่งเป็นเรือเล็กถอนตัวออกไปจากสมรภูมิเพราะเป็นเรือที่เล็กเกินกว่าจะทำการรบสรุปว่าณเวลานั้น5 รุม 3 6:38 น.เรือหลวงธนบุรีเข้าประจันหน้ายิงตอบโต้เรือลามอสปิเกการรบเป็นไปอย่างหนักหน่วงหลังจากเรือหลวงสงขลาและเรือหลวงชลบุรีพลาดท่าหมู่เรือสรุปของฝรั่งเศสหันมารุมยิงเรือหลวงธนบุรีด้วยณตอนนั้นจึงกลายเป็น5 รุม 1กระสุนนัดหนึ่งจากเรือลามอสปิเกได้ตกใต้สะพานเดินเรือและเกิดระเบิดขึ้นทำให้ผู้บังคับการเรือหลวงธนบุรีนาวาโทหลวงพร้อมวีรพันธ์ผู้บังคับการเรือและผู้บังคับหมวดเรือเสียชีวิตทันที จากการที่ผู้บังคับการเรือหลวงธนบุรีรวมทั้งยังมีนายทหารอีกหลายนายเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บสาหัสส่งผลให้การบังคับบัญชาสื่อสารและการควบคุมต้องหยุดชะงักระบบถือท้ายก็เสียหายบังคับทิศทางไม่ได้ กระทั่งเวลา 7:15 น.ผลจากการถูกรุมกระหน่ำยิงจึงทำให้เกิดไฟไหม้ใหญ่ขึ้นบนเรือหลวงธนบุรีแต่ทหารบนเรือซึ่งเหลืออยู่เพียงลำเดียว แต่ทหารบนเรือไทยซึ่งเหลือเพียงลำเดียวก็ยังคงทำการยิงต่อสู้โดยสลับเปลี่ยนเป้าหมายไปที่เรือฝรั่งเศสทั้ง3ลำเมื่อระบบถือท้ายเสียหายป้อมปืนไม่ทำงานทหารไทยจึงต้องใช้วิธีการหมุนป้อมปืนด้วยมือตนเองทำให้การยิงโต้ตอบของเรือหลวงธนบุรีเป็นไปได้อย่างยากลำบากแต่ถึงกระนั้นก็ยังสามารถสร้างความเสียหายให้แก่เรือลามอสปิเก้ได้ในที่สุด 7:40 น.มีเครื่องบินหนึ่งลำบินเข้ามาทิ้งระเบิดจนทะลุดาดฟ้าเรือหลวงธนบุรีมีลูกเรือเสียชีวิตทันที3นายและได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งในขณะที่เรือทั้งหมดก็ยังทำการรบอย่างติดพันป้อมปืนที่เหลือของเรือหลวงธนบุรีไม่สามารถยิงได้อย่างแม่นยำแล้วเนื่องจากไม่สามารถบังคับเรือได้ตรงทิศทางเรือหลวงธนบุรีได้แล่นลำเข้าสู่บริเวณน้ำตื้นกองเรือรบฝรั่งเศสเห็นดังนั้นจึงส่งสัญญาณถอนตัวจากการรบ 7:50 น.หลังการถอนตัวจากการรบเรือลามอสปิเก้ได้ยิงตอร์ปิโดชุดเข้าหาเรือหลวงธนบุรีที่ระยะ 15,000 เมตรแต่พลาดเป้าในขณะที่เรือหลวงธนบุรีก็ยังทำการยิงต่อสู้อย่างต่อเนื่องในที่สุดเรือทั้งหมดก็ได้เคลื่อนออกนอกพิสัยทำการรบ กระทั่งเวลา 8:20 น.เรือหลวงธนบุรีจึงทำการหยุดยิงอย่างเด็ดขาด และเวลา 8:40 น.นาวาเอกเลจี้เบลังเยจึงออกคำสั่งให้กองเรือฝรั่งเศสมุ่งหน้ากลับฐานทัพเนื่องจากเกรงกำลังหนุนของไทยโดยเฉพาะเรือดำน้ำเนื่องจากฝ่ายไทยนั้นรู้ตัวแล้วและในเวลาเดียวกันหมู่บินที่2แบบฮอก3จากกองบินจันทบุรีได้มาถึงและทำการทิ้งระเบิดโจมตีเรือฝรั่งเศสแต่ก็ถูกสกัดด้วยปืนต่อสู้อากาศยานอย่างหนักระเบิดลูกหนึ่งตกลงบนเรือลฃามอสปีเก้แต่ไม่ระเบิดกระทั่งเวลา 9:40 น.ฝูงบินทิ้งระเบิดจึงบ่ายหน้ากลับทำให้กองเรือฝรั่งเศสหลุดลอดออกไปได้และมุ่งหน้ากลับฐานทัพเรือฮาเตียนในไส้งอนต่อไป ในช่วงเวลานั้นทหารทั้งหมดที่เหลือบนเรือหลวงธนบุรีได้พากันดับไฟที่กำลังไหม้เรืออยู่อย่างหนักแต่ไฟก็ไม่สงบลง เรือเอกทองอยู่สว่างเนตรต้นเรือซึ่งทำหน้าที่แทนผู้บังคับการเรือจึงตัดสินใจไขน้ำเข้าคลังกระสุนและดินปืนเพื่อป้องกันดินปืนและกระสุนต่างๆระเบิดเมื่อไฟลามไปถึงทำให้น้ำไหลเข้าเรือเร็วขึ้นจนเรือเอียงไปทางกราบขวาแต่เรือก็ยังใช้จักรเดินต่อไปด้วยความสามารถของพักกริน ต่อมาเมื่อไฟไหม้ลุกลามไปถึงหลังห้องเครื่องจักรควันไฟและควันระเบิดได้กระจายไปถึงห้องเครื่องจักรใหญ่เครื่องจักรช่วยและห้องไฟฟ้าทำให้ทหารพักกรินหรือทหารที่เป็นช่างกลในห้องไฟฟ้า8นายขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่แม้ผู้ที่อยู่ข้างนอกจะพยายามเข้าไปช่วยเหลือแต่ก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากมีไฟไหม้อยู่ที่ปากทางช่องขึ้นลงไปยังห้องเครื่องของเรือ เวลา 9:50 น.เรือหลวงช้างภายใต้การบังคับบัญชาของเรือเอกสนิทอังกินันได้นำเรือเข้าช่วยดับไฟที่ไหม้อยู่อย่างหนักบนเรือหลวงธนบุรีแต่ก็ไม่ได้ผลเพราะสายสูบน้ำผ้าใบยาวไม่พอที่จะลากไปฉีดให้ถึงห้องต่างๆภายใต้ดาดฟ้าเรือได้เรือหลวงช้างจึงเปลี่ยนวิธีทำการลากจูงเรือหลวงธนบุรีไปพลางพร้อมทั้งทำการดับไฟในเรือไปด้วยแต่ก็ยังไม่ได้ผลจนเห็นว่าหมดทางจะแก้ไขได้แล้วผู้บังคับการเรือหลวงช้างจึงตัดสินใจจูงเรือหลวงธนบุรีไปเกยตื้นที่บริเวณแหลมงอบ เวลา 11:30 น.เรือหลวงธนบุรีถูกจูงมาถึงเขตน้ำตื้นและไม่สามารถลากจูงต่อไปได้อีกต้นเรือเรือหลวงธนบุรีจึงสั่งให้ลำเลียงทหารที่ได้รับบาดเจ็บลงเรือหลวงช้างแล้วให้สละเรือใหญ่ชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงและทหารเรือส่วนหนึ่งยังคงพยายามดับไฟในเรือหลวงธนบุรีต่อไปแต่ก็ไม่สำเร็จ ในที่สุดเรือหลวงธนบุรีก็จมลงเมื่อเวลา 16:40 น.โดยเริ่มจมทางกราบเรือทางขวาเสาทั้งสองเอ็นจมลงกราบซ้ายกระดูกงูกันโคลงโผล่พ้นน้ำสรุปผลการรบที่เกาะช้างฝ่ายไทยเสียเรือรบ3ลำคือเรือหลวงธนบุรีเรือหลวงสงขลาและเรือหลวงชลบุรี ทหารไทยเสียชีวิตทั้งสิ้น 36 นาย แบ่งเป็นทหารประจำเรือหลวงธนบุรี 20 นาย รวมทั้งนาวาเอกหลวงพร้อมวีรพันธ์ผู้บังคับการเรือหลวงธนบุรีด้วย เรือหลวงสงขลา 14 นาย และเรือหลวงชลบุรี 2 นาย โดยเฉพาะเรือหลวงธนบุรีนั้น ในเวลาต่อมาทางกองทัพเรือไทยได้กู้ขึ้นมาเพื่อทำการซ่อมใหญ่ในเดือนกันยายน 2484 แต่เนื่องจากพบว่าเรือเสียหายหนักมาก จึงตัดสินใจปลดระวางจากการเป็นเรือรบ ใช้เป็นกองบังคับการลอยน้ำของกองเรือตรวจอ่าวกองเรือยุทธการ กระทั่งปลดประจำการในปีพุทธศักราช 2502 จากนั้นทางราชการจึงได้นำส่วนป้อมปืนเรือและหอบังคับการของเรือหลวงธนบุรี มาจัดตั้งเป็นอนุสรณ์สถานเรือหลวงธนบุรี ภายในโรงเรียนนายเรือจังหวัดสมุทรปราการ ข้างฝ่ายฝรั่งเศสนั้น แม้ว่าในการรบที่เกาะช้างจะไม่เสียเรือลำใดเลยก็ตาม แต่เรือธงอย่างลามอสปิเก้อันยิ่งใหญ่เกรียงไกรก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นกัน ส่วนจำนวนทหารที่เสียชีวิตและบาดเจ็บนั้น การข่าวไม่ทราบแน่นอน แต่มีรายงานว่าเมื่อเรือข้าศึกกลับถึงไซงอน ได้มีการขนศพทหารที่เสียชีวิตและที่ได้รับบาดเจ็บขึ้นบกกันตลอดทั้งคืน ในขณะที่ฝ่ายฝรั่งเศสนั้นกลับอ้างว่าไม่มีความสูญเสียแต่อย่างใดเลย แต่ฝ่ายไทยกลับยืนยันว่าเรือลามอสปิเก้ถูกเรือหลวงธนบุรียิงเข้าอย่างจัง สังเกตได้ว่ามีไฟลุกอยู่ตอนท้ายเรือ และลำเรือตอนท้ายนั้นก็แปร่น้ำมากกว่าปกติ โดยอ้างตามคำให้การของทหารเรือที่รอดชีวิต และชาวประมงที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงพื้นที่การรบ ซึ่งได้มีบันทึกต่อมาว่า ภายหลังกองทัพญี่ปุ่นเข้ายึดครองอินโดจีนจากฝรั่งเศส เรือลามอสปิเกได้ออกเดินทางไปสู่นครโอซากาเพื่อซ่อมบำรุงเรือในเดือนกันยายน 2484 จากนั้นจึงได้ปลดระวางเป็นเรือฝึกเมื่อเดือนธันวาคมปีเดียวกัน และถูกจมโดยเครื่องบินสังกัดกองเรือเฉพาะกิจที่ 38 ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาในปีพุทธศักราช 2488 หลังสิ้นสุดกรณีพิพาทอินโดจีน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเหรียญกล้าหาญเพื่อเชิดชูเกียรติแก่ทหารเรือที่เข้าร่วมรบในสงครามครั้งนี้ทั้งสิ้น 18 นาย ส่วนใหญ่คือผู้ที่เสียชีวิตจากการยุทธนาวีที่เกาะช้างหรือการรบที่เกาะช้าง และเรือรบอีกหนึ่งลำคือเรือหลวงธนบุรี โดยรัฐบาลได้จัดพิธีประดับเหรียญกล้าหาญแก่ธงฉานเรือหลวงธนบุรีธงชัยเฉลิมพลประจำหน่วยทหารต่างๆ ตลอดจนทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ และตำรวจสนามที่ปฏิบัติการรบดีเด่นในสงครามครั้งนี้ เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2484 ณ ลานพระบรมรูปทรงม้า นอกจากนี้ทหารที่เข้าร่วมปฏิบัติการรบในกรณีพิพาทไทยอินโดจีนฝรั่งเศสทุกนาย ยังได้รับพระราชทานเหรียญชัยสมรภูมิ ได้สิทธิพิเศษตามที่ทางราชการกำหนด ผู้ที่กระทำการจนได้รับคำชมเชยจากทางราชการ จะได้รับพระราชทานเครื่องหมายเปลวระเบิดประดับบนแพรแถบด้วย ฝ่ายไทยนั้นได้จัดสร้างอนุสรณ์สถานยุทธนาวีเกาะช้างไว้2แห่งคืออนุสรณ์สถานเรือหลวงธนบุรีที่โรงเรียนนายเรือจังหวัดสมุทรปราการและอนุสรณ์สถานยุทธนาวีเกาะช้างที่แหลมงอบจังหวัดตราดซึ่งเป็นสถานที่ที่เรือหลวงธนบุรีถูกลากจูงมาเกยตื้นในช่วงเย็นวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2484 ส่วนฝ่ายฝรั่งเศสนั้นก็ได้มีการจัดทำป้ายอนุสรณ์ระลึกถึงทหารเรือสังกัดกองกำลังทางเรือฝรั่งเศสภาคตะวันออกไกลที่เสียชีวิตในการรบครั้งนี้ซึ่งจัดทำขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ 60 ปีแห่งยุทธนาวีเกาะช้างเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2544 มีใจความซึ่งแปลออกมาแล้วดังนี้ แด่ทหารเรืออินโดจีน 1939 ถึง 1945 ด้วยความระลึกถึงชัยชนะในยุทธนาวีเกาะช้างวันที่ 17 มกราคม 1941 โดยปัจจุบันนี้ป้ายนี้ตั้งอยู่ที่ฟอร์ตมือเซมงบาเลในเมืองแบลสประเทศฝรั่งเศส ซึ่งการรบทางทะเลในครั้งนี้นั้นในบทความเรื่องการรบที่เกาะช้างข้อมูลอย่างเป็นทางการของกองทัพเรือตีพิมพ์ในหนังสือเมื่อธนบุรีรบระบุว่าการรบครั้งนี้ควรเรียกชื่อว่าการรบที่เกาะช้างเนื่องจากเป็นเพียงการรบกันระหว่างกองกำลังทางเรือส่วนน้อยของฝ่ายไทยกับกองกำลังทางเรือส่วนใหญ่ของฝ่ายฝรั่งเศสเท่านั้นไม่ถึงขั้นการรบโดยการทุ่มเทกำลังส่วนใหญ่ของทั้งสองฝ่ายและผลของสงครามไม่อาจตัดสินผลสงครามได้อย่างเด็ดขาดอีกทั้งตามปกติแล้วจะต้องมีเรือประจันบานเข้าร่วมรบด้วยจึงจะนับว่าเป็นการรบแบบยุทธนาวีได้แต่อย่างไรก็ตามคนไทยส่วนใหญ่ก็ยังนิยมเรียกเหตุการณ์ครั้งนี้ว่ายุทธนาวีเกาะช้างดังปรากฏหลักฐานในคำขวัญประจำจังหวัดตราดว่าเมืองเกาะครึ่งร้อยพลอยแดงค่าล้ำละกำแสนหวานหลังอานหมาดียุทธนาวีเกาะช้างสุดทางบุรพา และจากเหตุการณ์การรบที่เกาะช้างหรือยุทธนาวีเกาะช้างเมื่อวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2484 ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือและประเทศไทย กองทัพเรือจึงกำหนดให้วันที่ 17 มกราคมของทุกปีเป็นวันสดุดีวีรชนกองทัพเรือ การรบที่เกาะช้างหรือยุทธนาวีที่เกาะช้าง นับเป็นครั้งแรกที่เรือรบของชาติในตะวันออกไกลได้หาญเข้าสู้ต่อก่อนกับเรือรบของมหาอำนาจจากตะวันตกที่เคยใช้ล่าอาณานิคมมาแล้วทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาอำนาจอย่างฝรั่งเศสซึ่งจ้องประเทศไทยตาเป็นมันมาเป็นเวลาหลายปีต่อเนื่องยาวนานแม้ฝรั่งเศสจะไม่ยอมเผยว่าเสียหายอะไรไปบ้างแต่ในค่ำคืนวันที่ 19 มกราคม หลังยุทธนาวีที่เกาะช้างไม่กี่ชั่วโมงสถานีวิทยุไซงอนของฝรั่งเศสยังได้กล่าวสรรเสริญวีรกรรมของทหารเรือไทยไว้ตอนหนึ่งว่า แต่เราจะลืมเสียไม่ได้ที่จะสรรเสริญการต่อสู้อย่างทรหดกล้าหาญของทหารเรือไทย เราขอน้อมเคารพทหารเรือไทยที่ได้สิ้นชีพในการต่อสู้อย่างถึงที่สุดสมเกียรติทหารเพื่อบ้านเกิดเมืองนอนของเขาด้วย กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel